สวัสดีครับ ร้านรถไถพรวนดินบึงฉวากสุพรรณบุรีนะครับ มีสาขาเดียวนะครับ วันนี้เราจะมา เสนอกับรถมิตซูบิชินะครับ คันนี้เป็น ดีเซลนะครับ ระบบ หก เกียร์เดินหน้านะครับ สอง เกียร์ถอยหลังนะครับ มี low high ด้วยนะครับ ถอดโรตารี่ง่ายนะครับ รุ่นนี้ถอดโรตารี่ได้ด้วยแล้วก็ง่ายด้วยนะครับ สามารถดึงสลัก ปลดออกถอดกล่องโซ่ใช้ได้เลยนะครับ มาพร้อมกับรุ่นที่สตาร์ทไฟฟ้านะครับ แบตเตอรี่ ทางร้านเปลี่ยนให้นะครับ หรือลูกค้าจะลดหย่อนราคาและซื้อแบตใส่ก็ได้นะครับ รับเองก็มีส่วนลดด้วยนะครับ อันนี้เป็น กุญแจสตาร์ทนะครับ ลูกค้าสามารถสตาร์ทได้หรือควงได้เช่นเดียวกัน นะครับ สีสันก็สวยๆนะครับ อันนี้เพิ่งลงตู้มานะครับ ยังไม่ได้ล้างนะครับ นี่นะครับ สีสวยๆเลย เพิ่งลงตู้มานะครับ รุ่นนี้ควงเบานะครับ Easy Start นะครับ อ่า Easy Start เอ่อ Super Balancer นี่นะครับ เป็นรุ่นถ่วงได้ดีอะไรได้ดีหมดเลยนะครับ เช็ค ทางร้านเช็คพร้อมใช้นะครับ ดูน้ำมันนะครับ นี่ น้ำมันใสๆเลยนะครับ เราติดเครื่องแล้วนะครับ ถ่ายแล้วเดี๋ยวต้องถ่ายให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบนะครับ ต้องถ่ายให้ลูกค้าอีกหนึ่งรอบ ยางก็สวยนะครับคันนี้ นี่เลย ยังไม่ได้ล้างนะครับ ใบพรวนเต็มๆนะครับ ถ้าล้างนะครับอ่าลองให้ลูกค้าดูนะครับ นี่ ถ้าเกิดขัดสีนะครับ อันนี้สวยนะครับ ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เช็คนะครับ เราต้องรอ เช็คให้หมดนะครับ แล้วก็วางขาย แต่อันนี้เราให้ลูกค้าจองก่อนได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็จองก่อนได้เลยนะครับ คันนี้อยู่ราคา สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ นะครับ ลูกค้าจะซื้อแบตเองเราก็มีส่วนลดให้ลูกค้านะครับ รับเองก็มีส่วนลดนะครับ แบตเตอรี่ก็ลูกประมาณเกือบเกือบ สองพัน บาทนะครับ เราลดให้ลูกค้า นี่ให้ดูรอบๆคันนะครับ เป็นระบบหกเกียร์เดินหน้านะครับหกเกียร์เดินหน้าเอ่อสองเกียร์ถอยหลัง low high ก็สามารถดันเดินหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ครับเป็น low high นะครับ ลูกค้าสามารถดันเดินหน้าได้นะครับ ดึงมาได้ดันเดินหน้าได้นะครับ ดันเดินหน้าจะเป็นเกียร์ low เกียร์ high นะครับ ดึงกลับมาเป็นเกียร์ low นะครับ ช่องหนึ่งนะครับหนึ่งก็เป็น low นะครับ อ่าสอง low สาม low ถ้าเกิดจะเข้าเกียร์ high เกียร์สี่ก็ให้ลูกค้าดันเดินหน้าไปนะครับ ดันให้หมุดตัวนี้เดินหน้าไป เกียร์หนึ่งจะกลายเป็นเกียร์สี่นะครับ เกียร์สองจะกลายเป็นเกียร์ห้านะครับ เกียร์สามกลายเป็นเกียร์หกนะครับ พวกไฟสถานะการแจ้งเตือนแบตเตอรี่นะครับ อ่าน้ำมันนะครับ จะมีเตือนขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็มีเซ็นเซอร์เช่นเดียวกันนะครับ อ่าเซ็นเซอร์ถ้าเกิดลูกค้าสับเดินหน้าไปนะครับ เซ็นเซอร์เขาจะทำงานรถจะสตาร์ทไม่ได้นะครับ นี่นะครับแบตเตอรี่ช่องแบตเตอรี่อยู่นี่เลยนะครับมีฝาครอบครบนะครับมีตัวล็อกแบตครบ สายพานเราต้องเปลี่ยนลูกค้าใหม่นะครับสายพานเปลี่ยนใหม่ ดูสีท่อนะครับอันนี้สวยๆเลย เดิมๆนะครับสีเดิมๆเก่าญี่ปุ่น เช็คระบบให้พร้อมใช้งานนะครับไฟหน้าสวยนะครับรอล้างทำความสะอาดนะครับ ท่านใดที่จะจองก่อนก็จองได้ หรือจะมาดูรถได้นะครับร้านนะครับตั้งอยู่ที่บึงฉวากสุพรรณบุรีนะครับติดถนนสามสี่ศูนย์นะครับ ลูกค้ามาดูรถก็ปักมาที่บึงฉวากก็ได้ครับ เราอยู่เขตสุพรรณชัยนาทนะครับอยู่เขตติดต่อสุพรรณชัยนาทนะครับ นี่นะครับลูกค้ามาก็จะเห็นร้านอย่างนี้นะครับ เราจะขายรถเก่าญี่ปุ่นอยู่นะครับ อ่ามีทั้งรถเบนซิน พรวนดินสาดดินนะครับล้อเดียว อ่าหรือเบนซินตัวใหญ่นะครับจะเป็นใบโพ นะครับใบพวนอ่าพรวนดินย้อนทางแล้วก็มีนะครับหรือจะเป็นรถแท็กตีตะขาบเอาไว้ฉีดเข้าร่อง ปลูกผักปลูกอะไรได้เลยนะครับคันนี้ คันนี้เป็นเครื่องยนต์คูโบต้านะครับท่านสนใจก็สอบถามมาได้นะครับมีหลายแบบให้ลูกค้าได้เลือกนะครับ อ่าคันนี้นะครับ สินค้า สามหมื่นหกพันห้าร้อย เราพร้อมจะส่งให้กับลูกค้านะครับราคานี้ย้ำนะครับรวมจะส่งให้กับลูกค้า ของเหลวนะครับเราจะถ่ายให้ลูกค้าก่อนนะครับแล้วก็ติ๊ก จุด mark ให้ลูกค้าเอาไว้นะครับจะเป็นน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเกียร์น้ำมันโรตารี่นะครับ เราเช็คให้ลูกค้าหมดนะครับก่อนจะส่งนะครับ ท่านใดที่สนใจก็สอบถามมาได้นะครับเอาไว้ใช้งานได้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ วันนี้นะครับทางร้านก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ